ชลประทานนะครับ สามพันสามร้อย ล้านตรงนี้นะครับที่เราลงไปตรวจกัน ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่ามันไปถึงไหนแล้ว นะครับ อยากจะให้โครงการแบบนี้นะครับเจอแล้วเนี่ยเอาไว้เป็นยวงลงมาเลยนะครับ แล้วมาแถลงข่าวให้สำนักข่าวเนี่ยได้เอาไปกระจายนะครับ ให้หน่วยงานราชการเล็กๆเนี่ยเขากลัวนะครับ นี่ยิ่งทำเนี่ยผมไม่เห็นมันกลัวกันเลยครับ แถลงข่าวกันได้อยู่เป็นประจำนะครับแล้วมันไม่เก็บไม่หลาบ อาจจะเป็นเพราะกฎหมายเนี่ยผมว่ามันไม่น่าจะลดโทษนะครับในส่วนของภาคที่มีการทุจริตข้าราชการนะครับเขาไม่ใช่ไม่รู้ครับเขามีนิติกรนะครับแต่ละที่เนี่ยเขารู้ แต่ทำไมเขาถึงโกงเขาไม่หลาบจำนะครับ ติดแล้วเนี่ยบางทีเอาตัดสินไปเนี่ยห้าสิบปีเหลือก็ไม่ถึงสิบปีนะครับเนี่ยไปลดโทษเนี่ย มันทำให้คนเนี่ยไม่เข็ดหลาบนะครับข้าราชการเนี่ย
ไปแซวทักษิณอีก
แล้วทีนี้เนี่ยส่วนสูงๆเนี่ยผมว่าเนี่ย อาจจะให้ข้าราชการเล็กๆนะครับรับผิดนะครับ ทีนี้ระดับสูงนี่หลุดหมดนะครับมันเปลืองงบประมาณด้วยด้วยซ้ำนะครับบางทีเนี่ยเหมือนเวลา รับคดีไปเนี่ยแล้วไปสืบแล้วไม่มีมูลอย่างนี้ครับทั้งที่ประชาชนเนี่ยรู้ว่ามันทุจริตนะครับ เมื่อที่ผมบอกจนประธานที่บอกที่เราไปกันเนี่ย ของจังหวัดก็ไปนะครับของภาคก็ไป เห็นชัดๆนะครับว่ามันทำสามพันกว่าไม่รู้กี่ สิบกิโล รู้ว่ามันทุจริตนะครับแต่ทำไมเราทำอะไรไม่ได้ครับ เนี่ยผมยังสงสัยยังงงเลยตอนนี้ผมเอาเข้าไปส่งที่สตงแล้วนะครับ แล้วสตงเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ย ถ้าให้เขาดำเนินการเนี่ยอย่าเพิ่ง อย่าให้มาส่งที่ปปชก่อน ให้งานมันเดินไปก่อนแล้ว เพราะไม่นั้นเนี่ยรับที่เขาว่าทับซ้อนกันนะครับปปชกับสตงเนี่ยแล้วต้องทิ้งไปด้านหนึ่งผมไม่รู้ว่าคำชี้แจงเนี่ยมันจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงผมก็ไม่รู้ แต่ผมส่งไปแล้วนะครับ เขาบอกว่ารองบประมาณอยู่แต่ทีนี้ทางของปปชไม่รู้ว่ามีทีก็ทำอะไรไม่ได้ ผมรอสตงผม ผมอยากจะดูเหมือนกันว่า โรคหน้าหรือว่าโรคไหนๆเนี่ยจะมีโครงการของกรมชลประทานนะครับโครงการตาปีกรมทวงเนี่ยจะมาแถลงข่าวแล้วก็มี ขึ้นจออย่างนี้ไหม ผมจะตามนะครับแล้วเคยนำเสนอไปกับท่านผอ.ครั้งที่ เรามาประชุมกันนะครับเรามาแถลงข่าวกัน โครงการบ่อบำบัดน้ำเสียสองร้อยสิบเก้าล้านนะครับโครงการนั้นเนี่ยวันก่อนท่านเนี่ย แจ้งเป็นปีปีหรือสองปีแล้วไม่รู้ว่าไปถึงไหนแล้ว ตรงนั้นก็ผมไปดูไปตรวจตามสี่ครั้งนะครับผิดชัดเจนตอนนี้ก็ไปดูได้เลยนะครับ โครงการเนี่ยที่เป็นในตัวตัวอาคารเนี่ย สี่อาคาร แล้วตัวดูดน้ำดูดโบบำบัดเนี่ย ทิ้งหมดเลยนะครับตอนนี้ก็ยังขึ้นสนิมอยู่ผมผ่านไปนะครับไม่รู้ว่า ทางของปปชลงไปตรวจแล้วผลจะเป็นยังไงบ้างนะครับตรงนี้ขอฝากไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอบหน้าผมจะถามแต่ทีนี้ประเด็นตรงนี้ผมอยากจะถามทางของสำนักงานปปชนะครับซึ่งมีส่วนรับผิดชอบนะครับในส่วนตรงนี้เนี่ย ในประเด็นตรงนี้ทำไมเราเราถึงถึงไม่เข้าไปดำเนินการนะครับในการที่จะ เข้าไป สืบสอบในเรื่องตรงนี้นะครับเพราะมันสอทุจริตอยู่แล้วนะครับ และทีนี้ภาคประชาชนเนี่ยเราก็พยายามนะครับบางครั้งเนี่ย ต้องเอาตัวเองทุ่มเทเข้าไปนะครับพอไปเจออย่างนี้แล้วเนี่ย ประเด็นปัญหาเนี่ยมันไม่สามารถแก้ปัญหาได้นะครับภาคประชาชนเนี่ยยังแต่ในเรื่องของการร้องเรียนนะครับ แล้วแล้วภาคชาวบ้านเนี่ยเขาไม่กล้าร้องเรียน นะครับเพราะว่าเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้อง แล้วทีนี้เนี่ยผมฟังแล้วนะครับในส่วนของการแถลงข่าว ส่วนมากจะเป็นอบตนะครับ ระดับสูงๆเนี่ยทำไมมันไม่ผิดเลยครับ
ถามรายละเอียดท่านพอจะไปไปพอดีพอท่านเพิ่ง สลับไปรับรับตำแหน่งเดี๋ยวคงจะติดตามเรื่องนี้ให้นะครับ แล้วก็ในในประเด็นที่ท่านว่าพูดถึงเวลาที่อะไรเอาง่ายเหมือนหลงซื้อของนะรู้สึกว่าซื้อแพงจากอุปกรณ์ จริงๆถามว่าส่วนส่วนนี้เองอ่ะมัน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 จริงๆมันในเรื่องของการกำหนดกำหนดราคากลางต่างๆเองมันก็จะ มันมีตามระเบียบของกรมบัญชีกลาง